เฮ้ยเธอชื่ออะไรอ่ะ
อืแล้วนายจะรู้ไปทำไมอะ
เราเหงาไม่มีคนคุยด้วย
เราขอโทษทีนะพอดีว่านายไม่ใช่สเปคของเราอ่ะ
กูว่ากูจีบดาวเนี่ยไม่ได้
เฮ้ยมึงจีบหมวยเหรอ
ก็เออสิวะใครดีใครได้เว้ย
ได้ งั้นใครได้เบอร์หมวยก่อนอ่ะก็เอาไปแล้วกัน
ได้ได้งั้นเอาตามนั้นเลยแล้วกัน
นี่มันก็เลยวันวาเลนไทน์มาแล้วเว้ย ทำไมพวกเรายังไม่มีแฟนกันวะ เฮ้ยมึงสองคนเป็นอะไรกันวะ